วันนี้กำไลมีของมาฝากทุกคนค่ะ นี่ดูตะกร้าของคุณแม่นะคะ สวยไหมคะ
ตะกร้าสวยตะกร้า
ตะกร้าหวาย
ตะกร้าไหว
ตะกร้าหวายพนัสนิคมค่ะ สวยไหมคะ คุณแม่บอกใบนี้สมัยโน้นนะกี่ปีมาแล้วไม่รู้สี่ร้อยมาแล้วค่ะ
สี่ร้อยสี่ร้อยปี
สี่ร้อยบาท อันนี้ค่ะ
จากสารจากพนัสนิคม
ของฝากจากบ้านกำไลเอามาให้เลือกกันค่ะ นี่ค่ะ มีสำหรับพี่บอสนะคะแล้วก็พี่ลูกจ้างเลือกเอาเลย
ฝากสูงอายุเหรอ
อันนี้ อันนี้ให้คนละถุงค่ะ ดูซิว่ามันคืออะไร บอสเอาถุงหนึ่ง
จะเอ๋
อะไรคะ
จะเอ๋เลย โอ้ยกล้วยบวชชีของชอบเลยเนี่ย
ของคุณยายแดงค่ะของคุณยายแดงหนองหอยนะคะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ขอบคุณคุณยายแดงมากเลย
แล้วก็อันนี้สำหรับพี่ดีเจหนุ่มลูกจ้างนะคะคนละหนึ่ง
โอเคขอบคุณ
มือมือกล้อง
ถุง
มากเลย
เหรอมือกล้องเหรอ
ค่ะ ใช่ไม่ต้องแย่งกันนะคะ
แล้วก็กล้วยใช่ไหม
กล้วยด้วยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ดีเจหนุ่มลูกจ้างด้วยดู
โอ้ยขอบคุณมากเลยกล้วยก็โอเคนะเนี่ย
<laughs> จากสวนนะคะ
เดี๋ยวไปกราบขอบคุณยายแดงถึงบ้านเลยดีกว่า
ค่ะค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณตากล้องด้วย เดี๋ยวถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปถือ นี่ค่ะ เราเราเปลี่ยนกันเป็นตากล้องนะคะ ต้องไปหยิบให้เห็นเห็นค่ะ นี่อันไหนของพี่คะ อันไหนของพี่คะ พี่ดีเจหนุ่มลูกจ้างนะคะ จากคลื่นเก้าหนึ่งชลบุรี
อันนี้ อันนี้ของพี่หนุ่มลูกจ้าง
ค่ะ
กล้วยบวชชีจากยายแดง
ค่ะ ใช่ แล้วก็กล้วยด้วยนะคะ
ตะกร้าด้วยไหม
ตะกร้าไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องต้องเอาไปใส่ของเอาไว้แจกคนอื่นค่ะ
ลูก นี่ กินบำรุงร่างกายกล้วยน้ำว้าแท้ๆกล้วยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ อันนี้กล้วยธรรมชาตินะคะ ค่ะ ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้ากำไลไปหามาอีกนะ
สวยไหม
มีอะไรมาแจกอีกบ้างนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ น้องกำไลก็เอากล้วยมาสามหวีนะคะ คุณแม่แบ่งมาให้เนาะ แล้วก็มีกล้วยบวชชีมาสองถุงนะคะ ก็ได้ให้กับพี่บอสนะคะ หัวหน้าสถานีวิทยุ แล้วก็ พี่ดีเจหนุ่มลูกจ้าง นักจัดรายการอีกหนึ่งท่านไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งหวีนะคะ จะไปถึง ท่านไหน เดี๋ยวรอติดตามค่ะ จะเป็นของใคร รอชมนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขับรถไปก่อนจ้า วันนี้น้องกำไลรู้สึก ดีมากเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ อืม มันเป็นสิ่งที่น่าทำนะคะ บ้านของเรามีอะไรที่มันแบบว่ามันมีเยอะอะค่ะ เนาะ จะขายก็ ก็ขายนะ แต่ว่ามันก็ขายไม่หมดหรอก เพราะว่ามันเป็น เป็นของแบบธรรมชาติเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้มันก็จะเสียของ ปกติน้องกำไลก็เอามาฝาก พี่ๆที่สถานีวิทยุหรือว่าคนรู้จักเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ในครั้งนี้ จะตั้งใจทำเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจังเลยนะคะแล้วก็น้องกำไลก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยกำไลว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราน่าจะบอกต่อกันนะคะที่เราจะบอกต่อกันแล้วก็เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเราก็อยากจะทราบผลของการกระทำที่ดีว่าเออมันเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆมันรู้สึกชื่นใจมากๆเลยนะกำไลเจอเป้าหมายของน้องกำไลแล้วล่ะ โน่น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  <laughs> ขับรถผ่านนะคะขับรถผ่านไปกลับรถก่อนจ้า สำหรับท่านไหนที่มีจิตใจ เมตตาอยู่แล้วนะคะทำต่อไปนะคะทำต่อไปกำไลทำแล้วก็เลยรู้สึกว่ากำไล มีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าคนที่รับนะคะคนที่รับก็มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าสิ่งของที่เรานำมา แบ่งปันกันมันอาจจะไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากมายหรอกน้องกำไลก็เอาของบ้านๆมาฝากกันแค่นั้นเองนะคะแต่ว่า มันเป็นความสุขใจที่ อยากจะบอกคนอื่นนะคะกำไลอยากจะบอกคนอื่นให้ให้ลองทำดูบ้างนะคะ เดี๋ยวกลับรถแป๊บนึง อืม เดี๋ยวจะไปถึงแล้วนะคะจะไปถึงแล้วเป้าหมายของน้องกำไลนะคะให้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะให้กันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าในครั้งนี้จะเป็นการให้ออกสื่อค่ะ น้องกำไลกำลังจะขับรถไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าประจำของน้องกำไลนะคะ คอยคอยดูแลช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมกันมาโดยตลอดค่ะ เจ๊ไผ่ <laughs> เจ๊ไผ่คนสวยนะคะเจ๊ไผ่คนสวย เมื่อวานก็เอามาให้แล้วนะคะ แต่ว่าที่ร้านเจ๊ไผ่ก็จะมีลูกค้ามาเยอะใช่ไหมนอกจากเจ๊ไผ่จะได้กินแล้วอ่ะเจ๊ไผ่ก็แบ่งให้ลูกค้าให้ลูกค้าคนอื่นๆได้กินด้วยนะคะถึงแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว เจ๊ไผ่จ๋า มาแล้วจ้า วันนี้หนูกำไลมีของมาฝาก
จ้าดีจังเลยค่ะ
ไม่ได้กินอะไรแต่มีของมาฝากเจ๊ไผ่ นี่ค่ะอุ้ยตายละ <laughs> สมบัติสมบัติข้างในนะคะยังเก็บไม่หมดแบบสดๆร้อนๆเลยเนี่ยเหลือกล้วยมาหนึ่งหวีวันนี้เอากล้วยมาแจก เจ๊ไผ่มาหยิบเอาเลย
จ้า
นี่เจ๊ไผ่คนสวยนะคะตอนนี้กำลังจ้าจ้าจ้าอยู่เนี่ย <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ
จ้า
จ้า <laughs> เดี๋ยวค่อยหยิบนะคะกล้วยเดี๋ยวค่อยหยิบเดี๋ยวกำไรวางให้เลยดีกว่าเนาะ เออโอ้สวยนะเนี่ย
สวยไหมจ้า
สวยจ้า <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยไหมจ้า
อร่อยจ้า
อร่อยจ้าเนี่ยให้มันได้อย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยววางให้เลยนะคะวางให้เลย วางเลยวางเลยแล้วเดี๋ยวลูกค้าคนไหนมาอยากทานก็ให้ทานเลยนะคะ เดี๋ยวเอามาให้บ่อยๆค่ะ
แต่น้ำพริก
<laughs> อะไรนะคะ น้ำน้ำพริกเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าทำให้นะคะ รอก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวทำเมื่อไหร่เราจะเอามาให้นะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ จ้า <laughs>
อ่ะกำไรกินน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ เนี่ยเจ๊ไพน่ารักแบบนี้นะคะเนาะเอากล้วยมาฝากแล้วก็เออเจ๊ไพก็มีน้ำเย็นๆให้กินด้วยขอบคุณมากค่ะอาเจ๊ไพกินกล้วย <laughs> กล้วยทอดเหลืออยู่สองชิ้นนะคะอ่ะอันนี้อันนี้กล้วยทอดจากแฟนเพลงนะคะ ซื้อมาที่สถานีนะ อย่าถือสาว่าเป็นของเหลือเราแบ่งกันกินเนาะอร่อยอร่อยค่ะเนาะมีอะไรก็แบ่งกันกินนะ อร่อยไหมอ่ะ อร่อย <laughs>